สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ ห่างหายกันไม่นานเดี๋ยวว่ากลับมาอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็จะเอาน้ำยามาให้ดูนะครับ ดูชื่อบางคนอาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับ กับ Allday Virgin นะ จริงๆก็คือของ Virgin Desert นั่นแหละ จริงๆ Allday Virgin เนี่ยเป็นชื่อกลุ่มเขานะครับ ชื่อกลุ่ม Allday Virgin V หนึ่งจุดหนึ่ง นะ กลิ่นนี้มีชื่อกลิ่นว่า Midnight Blueberry นะครับ เอ้ยเดี๋ยวมาอ่านคำโปรยให้ฟังกันก่อนดีกว่าครับ ทางคนทำนะครับ น้องคนทำนะ ส่งมานะว่าประมาณนี้นะ ส่วนผสมเนี่ยมีบลูเบอรี่สามตัว อันแรกคือ Blue Jam <laughs> อ่า น่าจะคือ Jam Monster นะ อ่า blue ที่สองคือบลูเบอรี่สุกนะครับ ส่วน blue ที่สามคือบลูเบอรี่สด แล้วก็มีแป้งแน่นๆนะครับ มิติ มิติเนี่ยจะหนากว่าแป้งเค้ก ครีมนัวๆ dark choc เพิ่มความกลมกล่อม เออ เขาบอกว่าแป้งเขาเนี่ยจะคล้ายๆแป้งขนมปังของ Jam Monster รุ่นแรกๆนะครับ คำโปรยประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้ต้องแล้วแต่คนนะครับว่า กลิ่นประมาณนี้โทนประมาณนี้น่าจะถูกจริตสำหรับใครนะครับ กลิ่นนี้เป็นอะไรที่แบบพูดยากกันเหลือเกินนะครับ บางคนชอบบางคนไม่ชอบเนาะ เออ บางคนชอบก็ชอบไปเลย บางคนไม่ชอบก็แบบ โอ้ย นะครับ แพ็กเกจนะ โดยรวมนะ ด้านบนเขียนนะครับ ขอทราบให้ดูใกล้ๆนะ Aroma Oil ผมชอบจังเลยเนี่ย น้ำยาที่แบบ มีบอกมาว่าเป็น Aroma Oil เนี่ย ตอนส่งเราอุ่นใจนะครับ แล้วก็ nic level มีตามนี้นะครับ ตอนนี้นะ nic สาม nic สี่จุดห้า nic หก แล้วก็ nic เก้านะครับ ขวดนี้คือ nic สามนะครับ เหมือนส่งให้ผิดคนเลยอะ <laughs> แล้วก็นี่นะครับ Facebook นะ Allday Virgin นะ ผมไม่เข้าใจว่า คือจริงๆจะมีเขียนอย่างนี้เลยนะครับ กลุ่มเขานะ แล้วก็มี V หนึ่งจุดหนึ่ง ติดกันเลยนะครับ ขวดนี้เป็นขวด สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ นี่ฉลากก็แบบ น่ารักนะ เป็นพวกรูปขนมเนาะ เนี่ยเหมือนเค้กนะ แล้วก็บลูเบอรี่นะ อ่า แล้วก็ไม่เข้าใจนะ รอบนี้มาเป็นแบบ โอ้ แมวนะ ล้ำๆนะ แบบ เทคโน เทคโนไหม <laughs> เขาเรียกอะไร <laughs> เออ นั่นแหละ มาแนวๆแบบเนี่ย ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็บอกกลิ่นด้านล่างนะครับ Midnight Blueberry นะ แมว มีโบด้วย แต่แบบเป็นแมวแบบไซเบอร์ ไซเบอร์นะ นี่นะ Allday Virgin นะ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็ ผิดด้านอีกนะ ก็จะบอก ratio คร่าวๆนะครับ ตรงนี้เขียน ยู เอส เอ นะ แล้วก็ ratio คร่าวๆนะว่า หกสิบ บวกกับ เอ่อ สามสิบ บวกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก่อนอื่น ตาม step ที่ควรทำนะครับ หลังจากดูช่องเอ่อคลิปของ อาร์ ที เอ็ม Madness นะครับ คือเราควรจะแตะชิมก่อนนะครับ น้ำยานะ เปิดดมกลิ่นจากขวดก่อนแล้วกัน ให้ฟังเสียงนะครับ โอ้โห เพิ่งเปิดนะครับ ทำไมผมต้องทำคลิปน้ำยาตอนเพิ่งเปิด ผมว่าสัมผัสแรก โอ้โห กลิ่นโชยมาแล้ว หอมว่ะ เดี๋ยวผมดมหน่อยนะครับ อืม อืม มันหอมอะไรอ่ะ ขอแตะชิมแล้วกันครับ ขั้นแรกคือมันหอมนะครับ มันหอมแบบขนมขนมอ่ะ มันก็ตามโปรไฟล์แหละเนาะ ชิมหน่อยนะครับ คือ process นี้นะ จะได้บอกได้นะครับว่าหวานไม่หวานนะ เพราะปกตินี่ผมแบบ ผมชอบบิวไม่ให้มันไม่ให้มันแบบ เอ่อ มี spit back หวานๆ ฉ่ำๆในปากอะไรเงี้ยนะ ผมไม่ค่อยจะแบบนั้น ผมเลยต้องใช้ step นี้นะครับ ชิมหน่อยนะ อืม ดมจากมือเนี่ยมันหอมอ่ะ อืม หอมเหมือนอะไรเนี่ย อืม เหมือนลูกอมเหมือนขนม อืม เหมือนขนมปังฮะ โอเค มาลอง มาลอง test ดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ใช้กับนา E นะครับ นา E by นามอดนะ แล้วก็ใช้เป็นลวด Kanthal ยี่สิบหก เกจ แกน สองจุดห้า Space Coil นี้นี้นะครับ ห้ารอบนะ อ่ะ ให้ดูค่าโอห์มก่อนแล้วกัน มันจะได้ไม่เยิ้ม ค่าโอห์มประมาณนี้นะครับ ผมต้องลดหน่อยแล้วล่ะ อุ้ย นั่นไง เพี้ยนเพียนฮะ กล่องผมเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้ค่าโอห์มประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ด โอห์มนะครับ แล้วก็ใช้ไฟประมาณ สามจุดแปดห้า โวลต์ ยี่สิบสองจุดสอง วัตต์ครับ มันเป็นบิวแบบ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ สำหรับนิกสามนะ แต่คือแบบช่วงนี้แบบชินกับลวดประมาณนี้นะครับ ไม่ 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 ไม่อยากได้แบบ heat capacity เยอะๆนะครับ ก็จะแบบ เออ ขอประมาณนี้แล้วกัน นี่นะครับ สีน้ำยานะ รบกวนดูตอนพรามสำลีนะ คือผมว่ามัน มันน่าจะชัดกว่าบนมือผมแหละ ยังไงสำลีก็ขาวนะ เออ สำลีใช้ของวิกคอตตอนนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เผื่อมีคนแบบ พี่ใช้สำลีอะไร โอ้โห ฝุ่นเยอะแยะมากมาย <laughs> ตั้งทิ้งไว้นานไว้นิดนึง อ่ะ ผมว่า absorb absorb น้ำยาดีนะครับ แล้วก็แบบใส่ง่ายล่ะ มันทำให้แบบ โอ้โห ชีวิตผมสบายขึ้นเยอะเลย เพราะว่า process ที่แบบผมเบื่อที่สุดจริงๆ มันคือ ในในกระบวนการ vape นี่นะ มันคือมันคือ process เนี้ย คือ process process ของการ wicking นี่แหละครับ prime สำลีนะครับ ด้วยไฟ ห้า วัตต์นะ โอ้โห ไม่ขึ้นเลยอะ เฮ้ย น่าจะเริ่มได้หน่อยๆนะ ไม่เดือดเลย ไม่เดือดเลยอะ ยัง ยังไม่ได้ใช้ไฟจริงไง ทนดูกันนิดนึงนะครับ สำหรับการพรามสำลีกับบิวกับอะไรอย่างเงี้ย คือผมว่ามันมันจำเป็นแหละ เพราะว่า ผมเคยลองจริงๆนะ น้ำยาตัวเดียวกัน เอ่ออะตอมตัวเดิมเลยนะครับ บิวเดิมเลยนะ เปลี่ยนของแต่ง โอ้น้ำยามันแบบบางตัวดีบางตัวไม่ดีไปเลยอะ <laughs> เออ ซึ่งของพวกนี้จริงๆมันแล้วแต่จริตคนล้วนๆนะครับ ชอบคุณอาจจะไม่ชอบผม ชอบผมอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้นะ วาย จะเยิ้มแล้ว ดังนั้น ไม่เอาละ เฮ้ย ปรับผิดอีก โอเค ใส่แคปนะครับ ใช้ drip tip ของ Dadbot นะ ไทเทเนียมนะครับ ตัวเป็น curve นะ อุ้ย หาฝาไม่เจอ สงสัยยังไม่ได้ทำคลิปนานไปหน่อย งกงกเงินเงิน <laughs> ลืมนู่นลืมนี่ โอเค ช่วงเวลาแห่งการรอคอยนะครับ เวฟ ชิมหน่อย เปิดรูลมสุดนะครับ อืม ตามโปรไฟล์จริงๆนะ แต่บลูเบอรี่บลูเบอรี่สำหรับผมเนี่ยหอมนะ โอ้ dark chocolate มาจริงๆด้วย เออ แปลกดี <laughs> หวานน้อยนะครับ ผมว่าหวานน้อยเลยแหละ เออ จริงๆผมผมเนี่ยสะดุดกับแบรนด์เนี้ย กับ Virgin Desert กับ Allday Virgin เนี่ยนะครับ ครั้งแรกเลยอะเพราะว่า เฮ้ย เห็นเขาบอกว่าหวานน้อยนี่แหละ <laughs> ผมเป็นสายขี้เกียจนะครับ ผมต้องการ น้ำยาหวานน้อย เพื่อที่จะ <laughs> ถนอมคอยผมนะครับ ไม่อยากให้มันพังไวนะ ผมขี้เกียจโมบ่อยอะ่ะ เออ อีกหน่อยนะ หวานน้อยจริง ส่วนนิกสาม สารภาพนะครับ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมใช้นิกเก้ามา <laughs> ก่อนทำคลิปเนี่ยมันเป็นผมใช้น้ำยานิกเก้ามา แล้วก็หลายวันมาก ดังนั้นมาเจอนิกสามก็ ผมว่า เบาๆ เพลินๆ ก็มีนิดๆนะ แต่ก็มีแบบพอให้รู้สึกนะครับ ถามว่าเอ่อ Throat Hit ไหมกระแทกไหมสำหรับผมไม่เลยนะครับ แต่ว่าเออมันเริ่มมีรู้สึกนะ ว่าเออเราได้ vape นะ ต่อนะครับคำที่สองนะ ชิลๆสบายหมด deck ก็ยังไหวนิกสามเนี่ยสำหรับผมเนี่ย อืม หอม ผมว่าเพลินอะ ผมว่า เข้าใจดีไซน์กลิ่นนะ <laughs> ตอนนี้นะ คือแบบ เออ คือถามถามผมว่าแปลกขนาด Dadbot ที่แบบบลูเบอรี่กับกุหลาบไหม ไม่ขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้แปลกขนาดบลูเบอรี่ของ Dadbot นะ ที่เป็นบลูเบอรี่ กับกุหลาบนั้นน่ะ ไม่ได้แบบ พิสดารขนาดนั้น แต่ถามว่าแบบ อันนั้นนะผมว่าเป็นเป็นการดีไซน์กลิ่นที่แบบ คิดได้ไง อันเนี้ย ผมว่าเขายัง เออเป็นน้ำยาที่ยังคุมโทนอยู่ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมาก เออ คือโดยปกตินะ ผมสารภาพนะ ตอนตอนผมใช้มาเลยเนี่ย ผมไม่ค่อยถูกจริตกับบลูเบอรี่เลย ตอนที่ Dadbot ส่งน้ำยามา ผมก็แบบ จะจะไหวไหม เออ แต่พอใช้ไปใช้มามันโอเคนี่นะ ดังนั้นเมื่อเจอเอ่อ Midnight Blueberry ของ Allday Virgin เนี่ย เออ ผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ถามผมว่ากลิ่นบลูเบอรี่ไหม คือผมผมไม่ใช่แฟนบลูเบอรี่นะครับ ไม่ใช่สายบลูเบอรี่ขนาดนั้นอะแต่ว่า เออพอพอมา blend กับมีช็อกโกแลตเนี่ย ขนมปังเนี่ยผมผมผมไม่สามารถแยกได้นะ ผมได้อะคือเอ่อบลูเบอรี่กับช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้นะ อีกหน่อยสิ อืม เพลินเพลินเพลิน เสียใจมากที่เขาส่งเป็นขวดเล็กมานะครับ <laughs> แต่เขาบอกว่า คือเออเหมือนยังไม่ได้แบบ เริ่มลายผลิตจริง ก็ก็เริ่มนั่นแหละเขา test เห็นว่า test นานมากนะครับ กลิ่นนี้เนี่ย test ลองผิดลองถูก เออแล้วก็ส่งให้เพื่อนชิมมาแบบ พักใหญ่ๆมากๆเลยกว่าจะมาเป็นกลิ่นนี้นะ คือผ่านการ develop มาพอสมควร ผมว่า ควรลองอ่ะ เออผมว่าค่อนข้างจะจะ อืมผมผมพอเข้าใจละว่าทำไมทำไมขวดเนี้ยเขาพิมพ์มาเป็น Allday Virgin นะ ไม่ได้เป็นเอ่อ Virgin Desert นะครับ ผมพอเข้าใจละ คือกลิ่นอ่ะ ฉีกไปจาก Virgin Desert พอสมควรเลย เออ ทีนี้ผมว่าอยู่ที่คนละ ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะ ต้องต้องลองนะ ของพวกนี้แบบ โอ้ย คือ ผมพูดไปก็จะหาว่าอวยใช่ไหม <laughs> แต่คือแบบออกตัวจริงๆนะ น้ำยาหลายๆ หลายๆตัวในประเทศนี้ที่แบบฮิต ผมไม่อินอ่ะ ผมอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบชอบอะไรแบบที่ชาวบ้านเขาชอบกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมอาจจะเป็นคนส่วนน้อยบนประเทศนี้แล้วกัน เช่นน้ำยาองุ่น ตึ๊ดๆ <laughs> องุ่นดังๆบนบ้านเราอ่ะ องุ่นมาเลย เจ้านั้นแหละ เจ้านั้นแหละ ผม ใช้แล้วผมใช้ไม่ได้อะครับ ผมไม่สามารถใช้ได้จนหมดขวดได้อะ สักรอบเลย ผมลองมาสองรอบแล้วแบบตั้งแต่ยุคนู้นเลยนะครับตั้งแต่สองพันสิบหกเลยนะ แบบ เออผมไม่อินจริงๆ แต่ว่าเพื่อนผมเออบางคนก็ใช้แต่องุ่นยาวมาหลุดไปจนได้ <laughs> อันเนี้ยมันแล้วแต่จริตคนนะครับเออ คือบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ ของอย่างนี้มัน แล้วแต่ประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเนาะแล้วแต่เทสแล้วแต่ อะไรดีกว่า จริงๆคือแล้วแต่อุปกรณ์ที่คุณใช้ด้วยนะ จริงๆ แนะนำให้ไปดูของ อาร์ ที เอ Madness นะครับ คุณ อาร์ ที เอ Madness ทำคลิป คลิปหนึ่งเกี่ยวกับการรีวิวน้ำยานะ คือผมก็พยายามจะพัฒนาตัวเอง ไปในทิศทางที่คิดว่าดีขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้มันพัฒนาบ้างหรือเปล่านะ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือพยายามพัฒนา production น่ะแน่ๆ เออให้มันแบบโอเคขึ้นอ่ะ คือดูแล้วบางทีก็แบบขัดใจ หวังว่าคลิปต่อๆไปจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ คลิปนี้ไม่แน่ใจนะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ต่อ จนกล่องตัดครับ กล่องไม่ตัดไม่เลิก <laughs> นิกสามอ่ะ นิกสามอ่ะ ชิวๆ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้นิกเก้ามา ถ้าเป็นแบบนิกเก้าก็ไม่กล้าขนาดนี้นะครับ นิกเก้านี่สิบสองก็คงแบบไม่สามารถลากยาวได้ขนาดนี้นะ ตอนนี้นะ แต่นี่นิกสามแบบ ใช้นิกเก้ามาหลายวันมานิกสามก็แบบเพลินๆอ่ะ แต่ถามผมว่ารู้สึกไหม เออเออมันก็มีมันก็มีอิ่มนะ แต่มันจะเปลืองนิดนึงสำหรับผมนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้นิกเก้ามาไง เข้าใจทำอ่ะ เออ ผมเป็นกลิ่นที่เข้าใจทำมากเลย คือส่วนตัวว่าน่าจะหวานน้อยกว่าแจมนะครับ ผมจำ ผมจำแจม แจมบลูเบอรี่ โอ้โห ผมเคยลองนานมากแล้วอ่ะ น่าจะตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ประมาณนั้นนะครับ เคยลองแบบแวบๆนะของเพื่อนนะ ผมไม่ได้ ไม่ได้ซื้อใช้เองนะ คือผมอ่ะซื้อแจมมอนสเตอร์ใช้อยู่น่าจะขวดหรือสองขวดแล้วก็แบบมันเอียนอ่ะ มันเลี่ยนอ่ะ เออ มันไม่เพลินอ่ะ ผมว่ามันหวานไปนะสำหรับผมนะ คือใครสายนั้นก็ครับ <laughs> จริงๆการใช้น้ำยาเนี่ยมันค่อนข้างจะบอก ผมว่ามันบอกบุคลิกอะไรบางอย่างได้นะ ไม่ใช่บอกบุคลิก คือพอจะเดาอุปกรณ์ได้แหละ ว่าถ้าคุณใช้น้ำยาประเภทนั้น คุณน่าจะใช้อุปกรณ์ประมาณไหน อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่แบบอย่างที่ผมใช้อย่างเงี้ย ผม enjoy อ่ะกับกับน้ำยาแบบเนี้ย เออ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ แล้วแต่ คือผมว่าคนน่ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยแหละครับ อย่างเมื่อก่อนผมก็อย่างที่เห็นในช่องนะครับ เมื่อก่อนก็สองคอยน้ำยามาเลยหวานเจี๊ยบนะ เมื่อก่อนแบบติด spit black มาก ทุกวันนี้แบบไม่ได้ติด spit black เหมือนเมื่อก่อนละ พยายามหลีกเลี่ยงด้วยซ้ำเพราะเมื่อก่อน spit black มาเยอะแล้วอ่ะ จนแบบเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่ามันเลี่ยน มัน <laughs> เอียนอ่ะ เรียกว่าเรียกว่าไม่ติดหวานก็ได้นะครับ แต่ว่าขอเป็นกลิ่นแล้วกัน รสชาติสำหรับผมเนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องรองนะครับ บางคนคือเน้นรสชาติใช่ไหม แต่สำหรับผมเนี่ย เออ ผมค่อนข้างจะเน้นกลิ่นนะครับ หลังๆค่อนข้างจะแบบนั้นนะครับ เฮ้ย แต่บางทีก็แบบไม่คิดอะไรมากเพลินๆ ก็โอเคนะ มีรสชาติอะไรอย่างนั้น นั่นแหละ ตัวนี้ก็ค่อนข้าง spit black พอนิดนึงนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเหมือนสมัยก่อนนะ <laughs> ที่แบบ โห เวฟนี่คือแบบน้ำยาต้องกระเด็นเข้าปาก แล้วก็ต้องแบบ หวานอ่ะ หวานติดลิ้นเลยอ่ะ เออ แต่ผมแบบทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่แบบสายหวานติดลิ้นขนาดนั้น ถามผมว่าน้ำยาตัวนี้หวานไหม หวานในระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ระดับที่แบบ อืม ไม่ใช่ระดับแบบเหมือนเมกาหรือว่ามาเลนะครับ คุณ อาร์ ที เอ็ม Madness แนะนำว่าไอการอธิบายพวกนี้ถ้าอธิบายเป็นตัวเลขได้จะดี คือถ้าเต็มเต็มห้าผมน่าจะให้ประมาณสองนะครับสำหรับความหวานประมาณนี้นะ จากจากอะตอมที่ผมใช้นะ จากอุปกรณ์ที่ผมใช้นะ จากบิวที่ผมใช้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ drip tip ไปรื้อดูได้นะครับ ทั้งอะตอมก็เคยทำคลิปไว้นะ ทั้งสำลีก็เคยทำคลิปไว้นะครับ แล้วก็ทั้ง drip tip ก็เคยทำคลิปไว้นะครับ ต่อครับนี่ จนสำลีเกือบจะขาวนะโหยหยดแล้วต่อได้อีกนะเนี่ย <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน เอาแบบไม่หยดแล้วกัน เอาให้มันแห้งไปเลยแล้วกันอืม ตอนน้ำยาเต็มเด็กกับไม่เต็มเด็กเนี่ยมันก็จะอีกแบบนะ แต่แบบเมื่อก่อนนี่ผมชอบแบบตอนน้ำยาเต็มเด็กใช่ไหม เพราะว่าเออมันมีหวานมันมีฉ่ำไง แต่ตอนเนี้ยน้ำยาไม่ต้องเต็มเด็กก็ได้นะครับ <laughs> แบบไม่ได้ใช้น้ำยาหวานๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบใช้แนวนั้นสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อีกรอบนะครับ เหมือนที่แบบน่าจะแบบผมจำมาจากช่องไหนสักช่องนึงนะ <laughs> อร่อยผมอาจจะไม่อร่อยคุณชอบผมอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้นะครับ ในทางกลับกันนะ อร่อยของคุณอาจจะไม่อร่อยของผมก็ได้ สิ่งที่คุณชอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบก็ได้นะครับ ของพวกนี้ผมว่าแล้วแต่คนเนาะ เออ คือแบบตัวจบของบางคนสำหรับผมอาจจะไม่ใช่ตัวจบก็ได้อะแล้วในทางกลับกันตัวจบของผมอาจจะไม่ใช่ตัวจบของคุณก็ได้ โอเค ไปหามาลองกันเอาเองแล้วกันนะครับ Allday Virgin V หนึ่งจุดหนึ่ง นะ กลุ่มใน Facebook นะครับ ก็เจ้าเดียวกับ Virgin Desert นั่นแหละ เออ แต่นั่นแหละครับ น้ำยากลิ่นเนี้ยต่างไปจากกลิ่นอื่นๆของ Virgin Desert พอสมควรเลยนะสำหรับผมนะ โอเค ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ